ขับรถสามล้อไฟฟ้าไปตากข้าว ข้าวที่เราเกี่ยวเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมา ขับรถไฟฟ้านะครับ ไปตากข้าว ไปเขี่ยข้าว อากาศร้อนมากๆ ครับ ช่วงนี้ครับ ข้าวก็ตากอยู่ที่ป่าช้า ป่าช้าบ้านชีลองครับ เทถนนคอนกรีตเรียบดีมาก หลายคนหลายท่านเอาข้าวไปตากกันเยอะ เดี๋ยวมาดูครับ นี่เลยครับ เป็นลานคอนกรีตกว้างมากๆ เป็นป่าช้าบ้านชีลอง ชาวไร่ชาวนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาข้าวมาตากกัน ตากแดดเพื่อให้ข้าวครับ ข้าวแห้ง ให้แดดไล่ความชื้นออก ข้าวจะได้แห้ง ก็จะได้เก็บเข้ายุ้งฉาง หรือว่าเก็บเข้าเล้าอีสานบ้านเฮาครับ เข้าเล้าครับ เก็บเข้าเล้าอีสานบ้านเฮาว่าซั่นครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ